สวัสดีครับกับผมชื่อเด็กชายสราวุธ หลิมสกุล อายุ สิบสาม ปี อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนวัดป่าสมุทรไวยวุฒนานุสรณ์ เกิดเมื่อวันที่ ห้า มกราคม สองพัน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ สี่สิบทับสอง หมู่สี่ ตำบลแหลมใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม บิดาชื่อนายบุญเหลือ หลิมสกุล มารดาชื่อนางคณิตา คำกุณา ความสามารถคือเก่งอังกฤษครับ โตขึ้นมาอยากจะเป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงภวินี ปานเขียน อายุ สิบห้า ปี อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนวัดปากสมุทรไวยวุฒนานุสรณ์ เกิดวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สีที่ฉันชอบคือสีดำ สิ่งที่ฉันไม่ชอบคือตะขาบ อาหารที่ฉันชอบคือผัดกะเพรา ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสองทับสอง หมู่สอง ตำบลแหลมใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม บิดาชื่อนายเพ็ญ ปานเขียน มารดาชื่อนางสาวบุญนาค พูลสวัสดิ์ ประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไป อาชีพที่ฉันใฝ่ฝันคืออยากจะเป็นคุณครูค่ะ ความสามารถพิเศษคือ มีความสามารถในการทำหนังสือสมุดเล่มเล็กค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงชลธิชากองชิดค่ะ อายุ สิบสาม ปีค่ะ อยู่โรงเรียนวัดป่าสมุทรไวยวัฒนานุสรณ์ค่ะ เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ สีที่ชอบคือสีดำ สิ่งที่ไม่ชอบคือจิ้งจก อาหารที่ชอบรับประทานคือข้าวมันไก่ค่ะ พ่อชื่อนายเอกกองชิดค่ะ แม่ชื่อนางสุคนกองชิดค่ะ ประกอบอาชีพประมงค่ะ อาชีพที่ใฝ่ฝันคือนักบอลค่ะ ความสามารถพิเศษคือช่วยพ่อแม่ทำงานประมงค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงจิตรนันท์แกะพลอย อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง อายุ สิบสี่ ปี ที่โรงเรียนวัดปากสมุทรไวยวุฒนานุสรณ์ค่ะ สีที่ชอบคือสีฟ้า สิ่งที่ไม่ชอบคืองู ณ ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยห้า หมู่เจ็ด ตำบลแหลมใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ บิดาชื่อนายสมศึกแกะพลอย มารดาชื่อนางนันทกาสายกิจ บิดาและมารดาทำอาชีพรับจ้างทั่วไป ส่วนดิฉันความใฝ่ฝันโตขึ้นไปอยากเป็นคุณครูค่ะ วิชาที่ชอบคือวิชาประวัติศาสตร์ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงลักษมี จิตตพิทชัยค่ะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง อายุ สิบสาม ปี เกิดเมื่อวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เรียนอยู่โรงเรียนวัดปากสมุทรวัยวุฒนานุสรณ์ สีที่ชอบคือสีม่วง สีที่สิ่งที่ไม่ชอบคืองู บิดาชื่อนายพรเทพ จิตตพิทชัย ทำอาชีพรับจ้างทั่วไป มารดาชื่อนางสาวอารีวรรณ สินจง ทำอาชีพประมง ความใฝ่ฝันอยากเป็นครูค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงวิสาเกิดทองดี อายุ สิบสี่ เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ อยู่มัธยมศึกษาปีที่สองโรงเรียนวัดปากสมุทรเววุชนานุสรณ์ พ่อดิฉันชื่อนายสันธานเกิดทองดี แม่ดิฉันชื่อนางสาววันดีโคชรัตน์ ปัจจุบันทั้งคู่ทำอาชีพรับจ้างทั่วไปทั้ง สีที่ชอบคือสีม่วง สีเหลือง สิ่งที่เกลียดก็คือ งู ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบสอง หมู่ เจ็ด ตำบลแหลมใหญ่ อำเภอเมือง สมุทรสงคราม อาชีพที่ใฝ่ฝันก็คือนักการทูต แต่ปัจจุบันเนื่องจากสถานการณ์โควิดทำให้ความคิดเปลี่ยนแปลง เพราะว่าอาชีพหลายคนจบมหาลัย ถึงแม้จะจบมหาลัยแต่ก็ตกงานหมด แล้วอาชีพ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูสถานการณ์ต่อไป ความสามารถพิเศษก็คือร้องเพลงได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงณัฐการแสงทอง อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนปากสมุทรวัยวุฒานุสรณ์ สีที่ฉันไม่ชอบคือสีแดง สีที่ฉันชอบคือสีดำ และสิ่งที่ฉันไม่ชอบคือตุ๊กแก ฉันอยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบแปดทับสี่ หมู่เจ็ด ตำบลแหลมใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม บิดาฉันชื่อนายธนวัฒน์แสงทอง มารดาฉันชื่อนางมนประภาแสงทอง มีมีมีด้านประกอบอาชีพการประอาชีพที่ฉันใฝ่ฝันคืออยากเป็นคุณครูสอนพละ และดิฉันก็มีความสามารถพิเศษคือในการปลูกต้นไม้และพืชผักสวนครัวค่ะ